ครับวันนี้มาดูเคสที่ เป็น fracture ของ tibia นะ fracture บริเวณนี้นะ เป็น fracture both bone เลยก็คือมี fracture ของ tibia บริเวณนี้แล้วก็ fibula บริเวณนี้ นะแต่เคสนี้ใส่เฝือกมาใส่ slab มาก็ ถ้าเราดูดีๆก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ย อันนี้ ตัดเปิดแล้วดูหัวเข่า อันนี้หัวเข่า ลูกสะบ้า แล้วเนี่ย เห็นขาเขาเอียงออกข้างนะ เอียงออกข้างเลย เพราะฉะนั้นแสดงว่า เราใส่เราไม่ได้จัด position นะ ทำให้ โอกาสที่กระดูกติดใน เรียกว่าติด ผิด position นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขใหม่นะเปลี่ยน slab ใหม่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อะไร
ครับ
เดี๋ยวเราจะวัดว่าใส่ในท่าตรงหรือไม่ตรงเราจะดูอย่างนี้นี่คือบริเวณ iliac crest นะ iliac crest เนี่ยจะอยู่บริเวณปุ่มกระดูกบริเวณนี้นะเราก็จะวางแปะแล้วก็ พาดผ่าน ลูกสะบ้านะตรงกลางลูกสะบ้า แล้วก็ลากให้ตรง เห็นไหมฮะว่าแนวของกระดูกมันไปคนละทางเลย เปลี่ยนมาถ่ายด้านบน เห็นไหม มันไปคนละแนวเลยนะ คือที่จริงมันต้องวัดแล้วมันได้อย่างนี้นะประมาณหัวแม่เท้าอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเฉออกมาเยอะพอสมควรนะเราต้อง เปลี่ยนสลับใหม่นะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยน long leg slab ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับนะก็ หันถึง position เปลี่ยนใหม่ละ คนไข้ก็รู้สึกสบายขึ้นนะ เพราะว่าเดิมมันจะแบะแล้วก็จะเจ็บด้วย จะลองมาวัดกัน เห็นไหม ก็จะตรงผ่านตรงกลางหัวเข่านะขาคนไข้ก็จะตรงขึ้น แล้วก็รอกระดูกติดแค่นั้นเอง ถ้ามันหลวมก็อาจจะมาต้องเปลี่ยนเป็นแคสนะต่อไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาแก้ไขกัน ในผู้ป่วยที่ ใส่เฝือกและผิดท่านะ ครับผม